เมื่อ
ไม่ตบายเดินกันเปล่า ใช่ไหมเอ้ย ที่จูสิ
อามัน
แป๊ดละ
เออ
เออเออ ก็ไม่อาจอยตาหอนnhà liền nghìn rôn
เออ
Trên đi chu gì đi mình ăn này
อามัน
แป๊ดอ่ะ
จูจูตัวละเยอะ
À chu mình ăn
จูตัวละเยอะรอนี่
เราน้องมันเคยเมื่อบ่ได้บ่
โดยโดย
เมื่อมีรอดอันนี้
มาเรื่อยอยู่ติ
เลย
เออเออเออ ใช้อยู่ใช้โต๊ะ
เยี่ยมแม่มันนี่จอยนี่
เอาผมบ่ได้จังแม่อยู่นี่บ่ซะ เออเห็นลูกสาวจ้อยบ่ ปล่อยอันปล่อยแล้วบ่กับปูข่อยนะ ฮะ จะไปปล่อยอยู่ไส ฮะ มาจะดีได้เจ๊แตวเอ้ย ฮะ เมื่อคืนมอลี่ลืมปล่อยกระปูพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เลยทักมาบอกเจ๊แตวเพิ่นปล่อยกระปูให้ในเด้อว่าซั่น พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ป้าจังคือมาเงียบมาเหงาแท้บัดนี้อันนี้หั่น อืมสร้างเข้าไปทางใด อืม คนหลายบ่หันเด้ มือข่อยบ่ได้เอากระแลมมาผัดว่าคนหลาย มื้อนี้อากาศร้อนได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย อืม มาได้จังห้องได้ห้องเฮา ตัวนี้แล้วบ่ละบ่ครบแล้วบ่ อืมลุบ่ได้เด้ มันก็ต้องได้ได้ชวนขึ้นใช่ไหมอีก อืม อ่ะสบายดีแล้วเจ๊แตวเด้อ เออสบายดีอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
อ่าบอลี่หากมาฮอดพี่น้องสร้างเพิ่นมิตรจิลีมื้อนี้เนาะ อืม เพิ่นไปเฮ็ดอยู่โรงเรียนบ่
โดย
สิมาอยู่บ่เพิ่นสิมาอยู่บ่
จักยันบ่ได้มา
เออ
เจ้าเฮ็ดอยู่พุ่นบ่ทันแล้ว
ตาย พี่น้องเนาะอืมไปเมาอยู่พุ่นเลยนะนี่พังเว้านี่เนาะ
โดย
อืมอืมอืม โอ้ถอดเกิบใช้เลยบ่น่ะ
ถอดใช่เลย หาใหม่ก่อน
อืม อืม แฮงอยู่เด้พี่น้องตอนนี้นี่คือสิพอแล้ว ลงลงลึกเติบแล้ว ได้อยู่ อืม โอ้มันเป็นอันนี้เนาะ
โดย
ลมๆสิเลย
โดย
อืม อืม โอ้โห โอ้มันบ่แน่นเลยนี่พี่น้องเนาะเป็นคือว่าละดินเพิ่นเพิ่นดินเพิ่นบ่ค่อยเจ็บปานใด
โดย
โคลงโคงเคงเนาะ
โดย
อืม คือได้ได้ข่าวว่าลูกชายมาเยี่ยมบ่ ไปทางใดล่ะอยู่ทางใด
อายกล้อง
อาย
แล่นไปโรงเรียน
เข้าบ้านเลยบัดทีนี้
โดย
โอ้ อืมอืมพี่น้องเอ้ย มานำเมียช่างเพิ่นติ
แม่น
อืมเห็นทีมงานเล่าให้ฟังเพิ่นถ่ายคลิปกันอยู่พี่น้องเอ้ย อายอีหลีเหรอ
แม่น
ก็บ่ได้แนวแม่แน่เนาะแม่บ่เห็นอาย อืม
<laughs> แต่ก่อนอายอยู่
เจ้านี่ได้ เรื่องระบาดนี่
โดย
หันไปกล้องซ้ายกล้องขวา ชินแหละ
จี้ <laughs> จี้ทางหน้าทางหลัง
<laughs> เออเข้าใจว่า อืมอืมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เมียสร้างเพิ่นมานำซั่นบ่
โดย
อืมกับไผกับไผอะนะ
หลาน
ห้องเพิ่นมานี่ดูหาห้องเพิ่นมาดูหา ห้องเป็นภาษาเจ้าก็ได้ ห้องดูหาห้องดู
เกิก จ้านาย
เกิกแจ๊ดนายเอ้ยวันนี้แม่นบ่
โดย
<laughs> เกิกเกิกแจ๊ดนาย อืมแจ๊ดนายแจ๊ดนาย
จ้านาย
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ มานี่ดู เอ่อทางเมียช่างเราเมียไอ้อ่าพ่อบุญทอมบ่ บุญทอมหรือบุญธรรมฮะ
บ่ฮู้ชื่อ
เมียไอ้ผู้ชื่อยาวๆหั่นแหละไอ้บ่ผู้เราตัวสูงๆหั่นแหละเอ้า ว่าซั่นซะ อ่าบาลี ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่สองเทื่อเนาะอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ่อเมียไอ้สร้างเฮานี่แหละ พี่น้องน่าสิพอคุ้นหูคุ้นตาก็ดีมื้อนี้เรามา เยี่ยมมายามเฮือนสาวแตวบ่มาซื่อๆบ่หรือว่าเพิ่นมาเวียกบ่
อ๋อหลานมาเล่นนำ
อืมเอาลูกชายเจ้ามา
โดย
ผัดบ่เห็นซ้ำบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ค่อยๆบอกเพิ่น คันเฮาเฮาบังคับเพิ่นหลายผัด แฮ่งสิบ่อันนี้เด้อ อืม คันบังคับเพิ่น ให้เพิ่นมาบัดเพิ่นสิบ่เป็นอันเว้านำอีก แต่ว่าบางคนบ่ได้ก็บ่ได้อีหลีดอกเด้พี่น้องเรื่องเรื่องเข้ากล้องนี่ยอมก็ยอมอีหลีดอกเด้ เออ อายก็อายอายแท้อายว่ะเนาะ อืม ผู้นั้นผู้ใดใช่อีหล่าอันนั้นน่ะผู้ใดอันนั้น อืม ปะมาเฮา
หลาน
เฮาปิดไดแล้วมานั่งคุยกันอยู่ห่มพี่ก่อนซะแต่แล้วจั่งค่อยเฮ็ดมาอีกก็ได้ปะ
โดย
ปิดไดก่อนถือเกิบก่อนอะ อืมๆๆว่าเริ่มเบาเลยเนาะ
โดย
เอออ่าไปนั่งอยู่ห่มพี่ก่อนด้วยอืมเพิ่นมาลานบ่พุ่นน่ะผู้ใดอันนั้นน่ะ
บ่แฮง โดย
เออ เออมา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 เดี๋ยวมา
ลูกผู้ติดกับผัว
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวจะมาคุยกัน คุยเว้าไปรวมๆเนี่ยมันสิบ่รู้พี่น้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเบิ่ง ทักทายสบายดีแล้วก่อนใช้โต๊ะแดงเฮาอยู่ไส เอาโต๊ะแดงมาให้เรานั่งนำแหน่เนาะ
โดย
อืม อืม อีหล่าน้อยมานำนี่เนาะ อืมๆๆพี่ก็ได้ชาวแตว
โดย
อืม
อ่ะต่อ
อ่ะละอ๋ออีหล่ามีหยังอันนั้นน้ำคุนะฮะหยังอันนั้นลูก
เอาไหม
เออบ่น้ำถุงเด้มีหยังซะไหน
กิน
แนวกินบ่นาง
โดย
เออ
ให้ให้เอามากิน
เออเออเออพี่พี่พี่มานั่งเฮียงกันพี่เจ้าน่ะ อืมขออนุญาตเด้อเอาเอาเอา
เลย
ไปนั่งเฮียงกันพูนะ
อ่ะตื้ออะไรนะ
อ้ายถามไทยหน่อยนึงบ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้ อ่าอ่าหันหน้ามาพี่ อืมหันหน้ามาพี่ โอเคที่ก็แคบกันเนาะพี่น้องนี่เนาะ อื
ไปนั่งอยู่พุ่นบ่
ม ฮะ
บ่ลีนั่งอยู่พุ่นบ่
<laughs> เออมันก็บ่คักไปได้เด้แบบนี้เนาะ
บ่ลีนั่งอยู่พุ่นก็ได้
อืมบ่นะเฮาแบบว่า
อยู่พุ่นบ่
อืมอยู่นี่มันถึกแล้วกินนี่บ่
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นกว้าง
อันยังมาใช่ไหมมายังมาข่อยสินั่งอยู่นี่
แต่
เจ้านั่งเฮียงกันหั่นนะเออนี่โอเค
อืม
ได้ละได้ละอยู่นี่
หน้าไปเพิ่นก็ได้
เฮ้อเจ้าหันหน้าเข้ามากล้องให้พี่ให้พี่น้องเห็นนำนี่นะ
เออมา เออ
อืม โอเค บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ซะมื้อนี้เอ้ย บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่บ่มีเวียกเฮ็ดบ่
บ่
เลย
อืมอืมอืมเอ้าสบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อสบายดีดุล่ะ
เลยสบายดี
เอ่อผู้นี้นี่สิน่าสิพอจะฮู้กันแน่แล้ว ผู้นี้
ในร้าน
คือหลาน หลานเจ้า
ร้านเฮา
ลานะ
หลานเจ้าแบบแบบใดซะแตว
เอื้อยเพิ่นบ่เอื้อยบ่หรือน้อง
น้อง
น้อง ลูกของน้อง
ผู้ผู้ของน้องสาวคอย
ลูกของน้องผัวเจ้าแม่นบ่
เฮ้ย
แม่นแล้ววะผัวเก่าเนาะ
แม่น แม่น
เออผู้นี้ก็หลานแนะนำหลาน
เลย
อืมหลานทั้งผัวหลานทั้งผัวเก่าแล้วว่าซั่นซะ
แม่น เลย
พ่อแม่เจ้าอยู่ไสลูกตอนนี้
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่กรุงเทพล่ะ
เฮ็ดงาน
เออเพิ่นโอนเงินมาให้เจ้าใช้อยู่บ่
โอน
โอนโอนเดือนเท่าไหร่
ลางเทื่อก็สองพัน
สองพัน
เดือนหนึง
โดย
อืมเดือนนี้โอนแล้วบ่เดือนนี้
โอน
ยัง
ยังอยู่เพิ่นเฮ็ดงานหยังลูกอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานทาสีเรือน
เฮ็ดงานทาสีเฮือน
โดย
โอ้ เจ้ามีพี่น้องจักคนลูกพี่หันหน้ามาหาเบิ่งพี่น้องนะว่าพี่
กล่องโห
บ่ลูกบ่ต้องย้านล่ะบ่ต้องย้านบ่ลูกเพิ่นเจ้ามีพี่น้องจักคนจะเป็นลูกกกหรือลูกหละ
แล้วก็
กก
ลูกกกบ่
โดย
คู่มือคู่มือนี่จะอยู่นำไผซั่นน่ะ
อยู่นำแม่เฒ่า
อยู่นำแม่เฒ่า
Con mấy chọi thì con bị cô kì anh cho y cái cái não nặng
มีหยังได้บ่นี่
ละ
anh cho mày nó ăn gì
ไปอันนั้น
thay mày ấy
เออ
ừ anh đi chú gì ừ
มีหยังน่ะ
ย่างเมื่อล่ะ
ตกใจได้ตู้เอ้ยใจเย็นคือหยังน่ะ ไม่หยังแล้วว่าหยัง
บ่
Thì mình nó dọa mày bao
ลูกย่างเมื่อ
mày tao đơn ngàn pháo thay mày ơi đi chu đi
อามัน
té là
เออ
ờ ờ cái mày ai cho ta hòn nhà liền nghìn rôn
เออ
Xin đi chu gì đi mình ăn này
อามัน
té đó
จูจูตัวละเยอะ
à chu mình ăn
จูตัวละเยอะรอนี่
lá hồng té mình ăn ngon ngon mày bị nhu hiền là ăn mày bị tạt sạch
เออ
เดี๋ยว มีหยังมีตู้มีหยังเดี๋ยวใจเย็น มานี่เฮาตกใจได้บ่หยังอันนี้
เอาอีนี่ป้าน้องหันย่างเปรี้ยวด้วยเว็บอยู่
ปะลานปะลาน
เออ
ลูกอีจอยนี่ แล้วป้าน้องแล้วแล้วย่างเปรี้ยวมันเมื่ออยู่พุ่นอยู่บ้านก็โคกพุ่น
เพิ่นเมื่อแล้ว
เออหางย่างเด็กหน่อยหันช้ำบัก ลูกอีจอยนี่แล้ว แพ้ละ
ย่านบ่หรือว่าจั่งใดจั่งใด
งึงหักตะไป
เพิ่นย่างเมื่อแล้ว
เพิ่นเคยมาอยู่บ่ผู้เดียวก็ได้
แม่น
เออเมื่อบ่ซั่นเมื่อลำลาบ่ย่านบ่หรือว่าจั่งใดซะจ้อย
ตรันหักไปใช่
ผู้เป็นแม่หรือว่าจั่งใดประมาณใด
บยานน้อง คนเดียว
เราเคยมาอยู่บ่ผู้เดียวเคยมาบ่
เคยมา
มาอยู่
โอ้แล้วคันว่าย่านก็เมื่อใดเมื่อนำลาวบ่หรือว่าจั่งใด
มันยืดเปรี้ยวมัน
ฮอด
ก็เราจูมันน่ะบ่
ไม่ตะเลยผมไปใจ
บ่
เฮ้ยไร
ไม่ตะเลย
ตกใจหมด
เฮาก็
ใจใจใจ
บ่ลาวลาวก็เป็นห่วงหลานหั้นแหละ
ใจอาดเนื้อใจ
แม่น
เป็นห่วงลูกอันชาแตวหั้นแหละแล้วก็เลย
อืม
มาบอกผู้เฒ่า เฮาเลยโอ้
เขายังตกใจ
เนาะ
ใจอีก
โอ้ยเป็นตัว
มาอ๋อ
โอ้ทีหลังเจ้าจะมาแน่นี่นะตกใจ โอ้ย ใจหายใจควับ เนาะ ไปต่อบ่เป็นเลยบัดนี้บุรีสิบ่ลีสิเว้าหยังบัดนี้อันนี้ โอ้ยเนาะ
ตกใจว่า
บ่บ่บ่เว้าอีหลีแล้วแล้วน้องเพิ่นเคยเมื่อบ่ได้บ่
โดย โดย
เมื่อมีรอดอันนี้นะ
มาเรื่อยอยู่ติ
เลย
เออเออๆคันว่าเออคันว่ากลางคืนก็แม่นอยู่นี่มันกลางเว็นมันบ่น่าเป็นหยังติก็ลัดไปนี่
อืม บ่ได้เป็นหยังดอก เนาะ
อืมถ้าแต่เอาไปบ่จะไปส่งลูกบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ไป
ไปบ่
หรือว่าจั่งใด เพิ่นไปฮอดไสแล้ว
ฮอด ฮอดหัว
โอเคบ่ล่ะถ้าเจ้าคันลาให้เลาเมือผู้เดียว บ่มีปัญหาหยังบ่
อ๋อ
เราก็บ่ฮู้
ไปซะเอื้อยจะเมือนำหลานไปซะไป ไป
มาส่งบ่
อยากเมือแล้วบ่
ไป
บ่ไปเฮือพี่
เอ้า
ออกทาง
เวลาฮอดแล้วบ่ปานนี้ไผมาบอกแม่ตู้แล้วจังว่ากระโจกกระโจยแท้
เขาบอกต่อๆกัน บ่แม่นอยู่โรงเรียนบ่ไปย่างไปเบิ่งไป
อืม
อืมโรงเรียนแหละ
ไป ย่างไปเบิ่ง
ป่านนี้ก่อนปูน
อืมเออเออไปไป
เอาไปพุ่นเลยก็ได้เออยันว่าสิเมื่อทางพุ่น
เออไปจะไป
ไปกลับกลับมามาพี่อีกได้
เธอสิกลับมาพี่อีกบ่
โดย
เออ
ไปไปถือไปนำเลย
เออไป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 
เอาเสียมเอาดิ
ใส่เสียมเอ้า
ไปโรงเรียนแล้วก็ได้ไปไปนำบ่เตียงบ่ได้แล้วบ่เตียงอยู่พุ่นอยู่ โอ้ยเนาะบ่แล้วตกใจเด้ ตู้เอ้ย
ตกใจหมด
อืม ใส่คนใด คือว่าไปไต
พู้นอยู่โรงเรียน
ตกมกตกใจแท้ <laughs> เออ กำลังถามอีหล่าบ่ทัน <laughs> รู้เรื่อง ใช้อยู่ใช้โต๊ะ
ใจหมด
บอกไปแล้ว
Bé là phải tập lại tập lại
เล่นแล้วบ่เพิ่นเล่นบ่
ไปเยี่ยมแม่มัน แรกย่างไปไปเยี่ยมแม่ เยี่ยมแม่มันนี่จอยนี่
เอาผมบ่รู้จักแม่อยู่นี่บ่ซะ โอ้ยข้อย <laughs> งงเลยบัดนี้โอ้ยตู้เอ้ยย้านเด้ ตกใจเด้ เออ มันอยู่โรงเรียนนี่บ่
จัก
เข้ามาเบิ่งดู แม่นกอยปูนอยู่บ่จักหั้นน่ะ แม่นบ่ เก้าปีเห็นบ่สแตล
แปดเก้าปี
เฮ้ยคนใด นั่นบ่จัก บ่แม่นบ่
บ่
เฮ้ยเอ้ยแล้วย่างไปเบิ่งเด้อ แล้วย่างไปหานี่เด้อ เอาเบิ่งทางโรงเรียนพี่ ผู้เสื้อแดงๆนั่นบ่จักบ่ บ่แม่นบ่
บ่
เออ
คือบ่เห็น
ผู้สิว่าย้านลึกพิโลแท้เนาะ
ย้านเพิ่นเมื่อทางลัดมีทางลัด
เออก็ได้ เออ อืมๆ เพิ่นมาเองบ่หรือเจ้าอยากให้เพิ่นมาบ่หรือว่าแนวใด
เราอยากให้เพิ่นมาแต่เพิ่นมานำอันนั้น
มานำน้าสาวนี่ติ
แม่น
บ่อยู่ในนี่บ่จัก เออเห็นลูกสาวจ้อยป่ะ
ตามหาลูกจ้อย
<laughs>
คนใหญ่
ไปใช้ไปใช้น่ะ
ถามหาลูกก่อน
พี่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 เห็นป่ะ
จอย
อ่ะครับมึงมาจูจ้ะวะ
ลูกชายเพิ่นเนี่ยว่าย่านกล้องแล่นไปจากทีบจากแดน
มึงมาครับ จูจ้ะ อันตะลุกตัวจะไหน
ใช้ไม่ใช่อีกชายคนโต
เออ
มาอีกเลย
เออมาอีกแล้ว
คนโตไม่ใช้น่ะ มีลูกหลายแท้
<laughs>
เออ ลูกไม่ใช่หลายแท้เดี๋ยวนี้
ลูกสองคน
มาเคลียร์ให้รู้เรื่องว่า เออสบายดีพี่น้องก่อน
ลูกสองคน เลยสบายดี
อืมเอาสบายดีเด้อสบายดีคือกัน
สบายดี
อืม
นั่นแหละพุทธลูกมาพุทธน้องมาอยู่ เออโพดแล้วไปชุกไว้ใช้อยู่ป่าอยู่ดอนใช้เอามาเห็นเบิดได้ เออ
จากมาจากทางไหนแล้วเอามาน้ำเมียช่างบ่คอยมาก
ไปมาพุทธมาผัวมาผู้มาอีกเฮงแล้ว
<laughs>
เอาวาวได้แตกโคกวัดว่าดงยางเลย
บ่ให้นาชาวเจ้าไปหาแล้วได้อยู่ดอกนาชาวร้อนย่างไปหาแล้ว
ลูกคนใหญ่ใช่ป่ะ
อืม
คนใหญ่
ลูกอันเจ้าอันคนที่เจ้าว่าว่าอยู่กับอันปู่ย่ากี่ฮัน
เด้นักนักก้อยโคกนี่นะ
แม่น เพิ่นมาเล่น
มามากับ
เคยบอกให้ฟังอยู่
มากับน้าสาว
อืม
มากับเมียไอ้ช่างนี่แหละเมียไอ้สูงๆนะ
อืมเดี๋ยวได้ย่างหาบ้านนี่
แม่ตู้นั้นมาห้องกระจกกระจวยว่ายันโจรจับไปว่าซั่น
อ่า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 
อืม
โอ้ย
เพิ่นย่านเนี่ยเพิ่นย่านกล้องที่นี่แล่นตบ
เล่น
ลงทุ่งให้ทุ่งหน้าไปแล้ว
อืม บ่มีบ่เนี่ย
แล้วอาจารย์ยัน
โดยโดยโดยจังซั่นลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดยบทเออเออยันว่า
ไปเหนือบ่
แม่นเวลาเดินทางมันยืดมันยาว
อื
โอเคขอบใจหลายๆ
ม
เดินทางปลอดภัย
อืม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 
ค่อยไปค่อยมาแล้วไปผู้เดียวจ้ะพี่น้องอ่า
บ้าเท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นอะไรเพื่อนซาน
<laughs> น้ำบ่พอ
ฮะ
น้ำบ่พอ
น้ำบ่พอ
น้ำ บ่นี่ปานใด
อืม
กำลังค่อยค่อยมาไปเพื่อนจะจอย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่อยไป
ก็ก็ได้อยู่ดอกได้อยู่
ได้อยู่
อืมเพราะว่า พี่น้องเนาะ เอ้าเจ้ามานั่งที่นั่นอีกก็ได้บ่ดิ
เฮ็ดได้ได
เอาไป
หึเอ้าช่างว่าแท้ ไปพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเถียงหยังกันบัดนี้เนาะลงปงป่วยมายุ่มมายั่วอยู่ อืมอืม อ่า เอ่ออันนี้ทางอ่า ญาติพี่น้องทางชาวบ้านชาวช่องเพิ่นมา สดมาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในบ้านก็มาเฮ็ดนำพี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดีเด้อแม่เด้อโดยโดย พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่ามาผสมปูน เป็นผู้นำพาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมอืมอืม หลายอีหลีโลนี่พี่น้องนี่เนาะ
โดย
ประมาณสักสี่สิบคน คำบ่กลัว อืมเสียดายกระแลมข่อย เออบ่ฮู้ได้บ่ฮู้อีหลี เออบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าในบ้านน่ะมีขายบ่ กระแลมเป็นเป็นหลอดมีบ่
มีอยู่ มีอยู่
มีบ่หลอดเท่าใด
เป็นแบบของบ่ลีเอามา
เออๆๆหลอดหลอดหลอดเท่าใดเพิ่นขายอยู่พี่
สองพันบ่
หลอดละสองพัน
กอดกอดหนึ่งสองพัน
อืมอยู่บ้านเราหลอดละพัน พี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นก็ได้มื้อนี้ค่ำแล้ว
อืมๆคือสิเย็นๆแหละเนาะ
แม่นจะได้ค่อยสิเป็นหวัด
สิเย็นๆแน่แล้ว อืมอือๆ พี่น้องเอ้ย มาลงมาแล้วบ่เจ้ามื้อนี้ตอนเช้าลงมาแล้วบ่
หักกะเมื่อ
เออเพราะว่าทางชาวบ้านเพิ่น เอ่อมาเฮ็ด แปลว่าก็ต้องมาเฮ็ดคู่เรือนคู่ชานนั่นแหละ
แม่น
อ้อ ให้กว่าตีสิตีสิด่ากันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะโอ้ย อืมมันกว่า เพิ่นเพิ่นเว้าหยังความหมายเพิ่นคือหยัง
เพิ่นแซวกันไปมา เรื่องผู้บ่าวแพรว
เออ เรื่องเรื่องผู้บ่าว
โดย
โอ้บ่แล้วจักเทื่อดอกข้อยว่าแบบนี้ <laughs> แม่นบ่แม่นบ่แม่คือสิบ่คือสิบ่แล้วง่ายหั้นนะเว้าซั่นซะ <laughs> บ่ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แซวกันไปมา
เออ เออก็ม่วนยินหั้นแหละบรรยากาศ อยู่โรงเรียนเนาะ
ดีแล้วเพิ่นมีความสามัคคี
อืม คักอยู่คักอยู่ เอ่อจักจักต้นนี่บ่เตียง
เจ้าห้า
อ๋อ <laughs>
ยี่สิบห้าต้น
อืมๆพี่น้องบ่ได้จ้างบ่ได้วานอันนี้เนาะ
บ่
แม่นว่าทางบ้านเพิ่นสามัคคีกัน
มาเฮ็ดเองหาข้าวกินเอง
เออก็แม่นนั่นแหละเนาะอืม
ข้าวน้ำเพิ่นห่อลงมาเองเด้ติ๊บ
อ
ลงจังหันนี่
ืมกินอยู่นี่เลยเนาะ
โดย
แต่ว่าคือบางมื้อเราบ่แต่บ่เตียงก็ซื้อมาอยู่เมื่อวานนี้มื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อมาเพราะมันเลยเพลแล้วเด้
ก็
เลยเที่ยงแล้วซื้อแต่น้ำมาให้เพิ่น
โดยโดย ก็เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพิ่นเองนี่แหละพี่น้องนี่เนาะมันก็
เพราะว่าเรา เป็นคนออกอุปกรณ์ ซื้ออุปกรณ์มาให้ตอนนี้ยังบ่ไหวแล้วนะจักสิพอบ่พอ
บ่บ่ชงสิพอบ่
บ่เด้
เออ เออๆๆ
เงินมีประมาณจักแสนน้อยๆอะ
แสนกว่าบาท
นี่น้อยๆนี่
แต่ว่าแต่ว่ามันเสามันซาวปลายต้นเนาะ
แม่นก็ได้เฮ็ดเรือนซำเรือนจะจ้อยนี่ก็ยังสองสามแสนเลย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
อ่าวันนี้มันนี่ ลักลักสี่น่ะ อ่า ลักสี่แสน
<laughs> ขนาดว่าเราบ่ได้จ้างช่างได้นี่เนาะ บ่ได้จ้างช่างบ่ได้จ้างอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย เออ ประมาณ สามสี่ แสนบาท อืมตอนนี้เงินมีแสนปลายว่าซั่นอย่างน้อยก็ได้ก่อขึ้นเทพื้นก็ยังใครอยู่เนาะกับมุงหลังคา
แม่น
พี่น้องกับใส่บานประตูก็ยังใครอยู่ อืม อ่า
แต่ว่าเราเฮ็ดได้เฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ดให้มันคักโลดนั่นแหละ
พอพื้น
ก็อืมก็ค่อยไปหั้นนะ ก็ค่อยบุกค่อยหยังไปแล้วก็ทาสีเรียบร้อยพู้นแหละ
พอพื้น อื
จั่งจั่งใช้หั้นนะ
ม
อ่
อืมอืมอืม
สิพยายามแหละ
กันว่านั่นคำมันบ่พอเล็กน้อยก็ให้บ้านเพิ่นเก็บกันเนาะ ก็บอกในบ้านเพิ่นนั่นแหละ เก็บกำกันมาตืมใส่กันพี่น้องเอ้ย อืมเจ้าของอันหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องหกห้องเนาะ อืม
สามห้อง
สิเฮ็ดสามห้อง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นสามห้อง
แต่ว่าแต่ว่าเป็นเป็นช่องมันนี่หกช่องพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม สร้าง
นี่ให้ทางวิชาการเพิ่นลงมาเบิ่งคักแน่แล้วเมื่อวานนี้
โอ
ทางเมืองเพิ่นเด้
้
อ่าสี่คน
จอดรถอันมาตอนค่ำๆนำจังบ่
บ่แล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
บ่ตอนตอนเว้นบ่
แต่เช้าพู้น
เออ อืมอืมอืม
เพิ่นลงมาเบิ่งนำอยู่ว่าว่ามันผ่านหรือบ่ผ่านน่ะนะ
อื
อ่าว่ามันได้มาตรฐานหรือบ่หรือว่าตาม
ม
ถูกหลักหรือบ่นะถ้าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็โอเค คัก
เพิ่นมาเฮ็ดน้ำมาเบิ่งน้ำคักแน่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ตัวเก่า พี่น้อง
เดี๋ยวสิสิได้ม้างเอาอั่น
ป้าเอาสั่งเอา
แม่ ม้างเอาไม้เด้นี่
มันยังได้อยู่ได้เนาะ
หลังคาไม้ยังไหม้อยู่
อืม
ม้างเอาเพราะว่าเรามันมันบ่มีเงินซื้อนี่แหละ ถ้ามันมันบ่พอเล็กๆน้อยๆก็จั่งซื้อตืมหั้นน่ะ แต่สังกะสีนี่บ่ได้ละต้องเอาไม้เบิดเลย
โต โต โตได้โตบ่พี่น้องไม้ก็ได้เนาะ
แม่น
เออ เออตัวดอกแล้วก็ยามัน
เสามันนี่ก็เอาเพชรดั้งมัน
อืม ได้อยู่
ได้อยู่
พักเลยบ่โรงเรียนนี่กะเพิ่นหยุดเลยบ่
เอามันม้างก็ต้องพักแหล้วเนาะ
ตอนนี้ก็พักบ่
ยังยัง
เพิ่นยังสอนอยู่เนาะ
ก็พักแล้วมันมันมันเสามันนี่
เออวันเสาร์มานี่ ยันว่ายันว่าพักยาวเลยหั่นนะ
บ่บ่ยาวดอก มันสิเสีย
อืมเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะ
เออ
ครูสอนก็สอนไป
พู้นแหล้วสิเอากระดานไปห่มคามพู้นละ
<laughs> สอนอยู่พุ่นเลยบ่
เออ
โอ้โหโอ้อยากเห็นภาพเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นจั่งใดสอนชั่วคราวก่อนเนาะ
ครับครับ
เอออ่าๆ พี่น้องเอ้ยไปมีแต่สิเมื่อเฮือน เสาจอยพุ่นแล้วบ่ลีก็ได้เนาะ อืมพอช้าแล้วก็คือสิอยู่นี่เบิดมื้อติมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
อื
ไม้มาพุ่นแหล้วเราแบ่งทีมไป
ม อืมอืมอืม
เบิ่งในก้นเราก็ขาดหมดแหละ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เนาะ อืม <laughs> ไปสแตลยังว่าเจ้าสิไปทางไหนก่อนบ่ เออไปไปไปเดี๋ยวค่อยตามมา มาเบิ่งพอแล้วก่อนหน่อยหนึงเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางทีมสร้างเพิ่นมาอยู่นี่เบิดเลยมื้อนี้สบายดีเด้อพ่อเด้อ โดยโดยโดยพี่น้องสบายดีพ่อตู้
ดี
อืมมาเฮ็ดคือกันบ่เจ้าก็ได้
แม่น เฮ็ดไปนี่นะ
<laughs> เออ
แหกดีแล้วได้โอ้
เออเอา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 พี่น้องเอ้ยเนาะ เออบ่ได้ไปพูดเลยมื้อนี้เนาะ
มากะมาพี่เพิ่นเว้าว่ามาซอยเพิ่นอยู่พี่ก่อนหั้นนะ
อืมก็แล้วแต่ดอกแล้วแต่เออๆ
แล้วก็จะไปเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าแต่เก่าว่าจะให้แบ่งทีม เพราะว่าว่าแบ่ง อยู่พี่แน่และอยู่พุ่นแน่เพิ่นว่ามาเบิดแล้วก็มาเบิด แต่ว่ามื้ออื่นนี่บางเทื่อจะแบ่งได้เพราะว่า
อืม
ก็มาซอยเพิ่นก็หลายมื้อแล้วหั้นนะเพราะว่า ต้องได้แบ่งกัน
มาเฮ็ดส่วนรวมนำแน่
เออ
ส่วนโตนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยอัน <laughs> ขอโทษ อ่ะมันเป็นได้มันคือว่าคือว่าขาดลงขาดลงเรื่อยๆแท้กันส่งเฮานี่
จังว่านี้แหละบ่ได้เบิ่งแล้วทางหลัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นอยู่ว่าสิท่วงอยู่เมื่อวานนี่ เออ ขาดเมื่อวานนี่ขาดน้อยเดียว โตมันส่งมันไม่จักโตพอ
ตัวเดียวนี่แหละลงมาเฮ็ดเวียกตัวนึงก็ยังขาดหัวเข่านั่นแหละสองตัวนั่นแหละ
เออ ตายพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เว้ยชวนเว้ยก็เลยระบายเด้อว่าเลยชวนทัน
อืม อื ม อืมอืมอืม
ก็เด้อว่าเลยชวน
ส่งมี เอ่อส่งเฮ็ดเวียกแล้วนี่มีตัวเดียวนี้ซั่น เออแต่ว่าอันส่งอันอีกตัวหนึ่งก็ไว้ไว้ใส่ไปหั่นไปนี่เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอ้าแม่ก็มานำมื้อนี้เนาะทางแม่เพิ่นเอ้าสบายดีเด้อเจ้าเด้อโดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางหมู่บ้านเพิ่นอาจจะเป็น เฮือนละคนเนาะเฮือนละคนแบ่งๆกันมาเปลี่ยนกันว่าซั่น อ่ามาเฮ็ดเพื่อส่วน เอ่อ <laughs> มาเฮ็ดเพื่อส่วนรวมเอ้า บ่ลีก็สิบ่อ่ารบกวนเพิ่นละให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ เอ่อเฮือนอยู่เฮือนสาวต้อยมาพี่แล้วมาเบิ่งอันอ่าโรงเรียนบ่ลีก็ได้เนาะ อ่าเป็น บรรยากาศอยู่โรงเรียนบ้านสาวแตวเฮาเอาอยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยแล้วก็ จังมื้อเฮือนสาวจ้อยบ่ลีก็มีแนวมาอันมอบให้เพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวสิให้อ้ายช่างเราไปนำจักหน่อยไปๆ